คุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องราวของสาวสวยนะคะนางเอกน้องใหม่น้องเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วนะคะแล้วก็เป็นนักร้องเบอร์ใหม่
ใช่
ของวิกพระราม 4ด้วยนะคะเขามาตอบคำถามเรื่องดราม่า
ค่ะ เออ
เรื่องข่าวเชิงลบเนี่ยสามารถใช้เลขคณิตคิดไวใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการแบบว่ากลบข่าวได้ด้วย
ฮะ เออ
ฟังแล้วอึ้งใช่ไหมคะ
นั่นยังไงอ่ะ
จะเป็นยังไงนะคะไปฟังน้องเก๋ไก๋ใช้เลขคณิตในการสยบข่าวฉาวเลยค่ะ
ลบเจอบวกเท่ากับลบ ลบเจอลบเท่ากับบวกดูเรียนสิ่งคำนวณตรรกะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ถ้าเจอลบเราก็ปล่อยเลยเอาบวกอย่างเดียว คืออยู่เป็นบวกบวกเราอย่าไป
ไม่ใช่พร้อมบวก
ที่ผ่านมาหนูทำงานไงทำงานเหนื่อยแล้วบางทีบางอย่างเราแบบรู้สึกว่าอะไรที่มันแบบผ่านไปหรือมันจบได้หรือว่าอะไรเงี้ยเราแบบไม่พูดถึงไม่อะไรดีกว่า
เห็นไหมคะ
บอกว่า ตัดภาพ
บวกลบเท่ากับลบ
มาที่ดิฉันที่เรียนศิลป์คำนวณเหมือนกันนั่งตาไหลเลยอะไรเอ่ย
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
ตาลอยเลยไม่รู้อะไร
คุณผู้ชมก็แบบนี้ล่ะค่ะสรุปเลยนะคะน้องเก๋ไก๋เขาเซโนข่าวใดๆที่เป็นแนวเชิงลบ
พลังลบไม่เอามันใส่ตัวดี
จ้า
อ๋อนะคะแต่ก็บวกเหมือนกันไม่ได้บวกจะพร้อมลุยนะคะหรือว่าจะไปปะทะเขา
กว่า
ค่ะ
บวกหมายถึงว่าคิดในทางบวกนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลพี่เอสุภาชัยเนี่ยแหละค่ะเป็นคนสั่งสอนกันมา
เออเลิศ
ผู้จัดการส่วนตัวเขาช่วยเทรนให้นะคะโดยนอกจากผลงานละครที่น้องเก๋ไก๋จะเล่นกับหนุ่มกองทัพพีคแล้วนะคะตอนนี้ยังเป็นศิลปินด้วยนะคะเป็นศิลปินเบอร์ใหม่ของวิกพระราม 4กับเพลงขอจองไว้ก่อนนี่
MV น่ารักนะ
เพิ่งปล่อยสดๆร้อนๆแล้วก็มีนัดกับแจ๊กกะลีนแฟร์ไลท์นะ
จ้า
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะจะมาพูดคุยเปิดใจกันเลยนะคะ
เออดีเลย
พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เป็นแฟนคลับก็รอดูกันได้เลยนะคะแล้วก็เชียร์น้องในบทบาทใหม่ด้วยนะคะ
ถูกต้องคุณสังเกตไหมคนที่มีความสุขอ่ะคือคนที่เขาไม่โกรธ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าปล่อยวางปล่อยจ่อยเนี่ยเก๋ไก๋ดูสิ
ใช
ก็คิดบวก
จริง
ชิล
เออ
คิดบวก
สดใสนะคะ
บวกบวกบวกไปเลย
อันนั้นไม่ดี
ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น
อ๋อไม่อันนี้ไม่ดี อ๋อไม่ดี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 อากา
อากาศร้อน ต้องใจเย็นๆ
ตากล้องหัวสั่นเลยจะพุ่งมาตอนไหนวะเนี่ย
ศร้อน อากาศร้อนใจเย็นๆคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ